สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are You กันค่ะ มาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วคนรักเก่าต้องเลิกกันไปแล้วถูกไหม คนที่เลิกกันไปแล้วเขาสบายดีไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาเสียดายเราบ้างไหม เขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังทำไมเลิกกันก็ส่องแบบ เพื่อความบันเทิงแล้วกันนะจ๊ะ มากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราก็เหตุผลของการเลิกกัน นะจ๊ะว่าเป็นอย่างไร อ่ะ มาดูกันสิจ้าน้ำ น้ำจ๋า โอ้เก้าถ้วยเลย The Lover สามดาบ คุณเจ้าชู้ไหม น้ำหรือคนที่คุณไปดิวด้วย เขาเป็นคนรักมูลเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า อาจารย์ว่าคุณน่าจะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น เป็นรักซ้อนเหรอคะ คนสองคนเนี่ย เป็นรักซ้อนหรือเปล่า The Tower เลยเหรอ อ่ะโอเค ไพ่ความรักของคุณที่ผ่านมา น้ำกรกฎมีนพิจิกขอดูความรักที่ผ่านมาก่อนนะเป็นยังไง เก้าถ้วย คุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไว้จ้ะ บางทีคุณก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้ ไม่สามารถอธิบายได้บอกได้บรรยายให้กับคนอื่นได้รับรู้ได้ว่า จริงๆแล้วคุณรู้สึกอย่างไร นะคะ มันเป็นความรักที่เลือกไม่ได้เหรอคะ คุณกำลังตามหาใครบางคน รักที่เป็นรักซ้อนไหม รักที่รู้กันอยู่สองคนรู้กันอยู่ในวงแคบๆเขาเด็กกว่าคุณหรือเปล่า ตัวคุณก็ดูละมุนนะละมุนเจ้าชู passion มาเต็มเลย เหมือนเหมือนคุณตกเข้าไปอยู่ในภวังค์แห่งความรู้สึกว่า คุณรู้ทั้งรู้ไหมว่าเขามีใคร มันเป็นมันเป็นพรหมลิขิตที่มาเจอกัน แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า คนนี้อาจจะใช่แล้วล่ะ แต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด passion ความปรารถนาความต้องการหรือการพัฒนาในความสัมพันธ์ไปเร็วมาก ไปเร็วมาก แต่มันเป็นความเร็วที่เหนื่อยล้าไหม มันเป็นความเร็วที่คุณไปเจอคนที่เขาเอาแต่ใจหรือเปล่า บางครั้งนะเขาดูเอาแต่ใจเหมือนกัน แต่เขามีความสามารถนะเขาเก่ง เขาเก่ง เขามีความสามารถ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีวิสัยทัศน์ดี มีเสน่ห์ เอ่ออาจจะไม่สวยแต่มีเสน่ห์ ตัวคุณเองก็มีเสน่ห์เช่นเดียวกัน มันปิ๊งปังปิ๊งปังกันอยู่เหรอจ๊ะ อืม ความสัมพันธ์ที่คุณกำลังตามหา แต่มันอาจจะดูเหมือนจะเหนื่อยเกินไปไหม กับความสัมพันธ์นี้ บางครั้งคุณบางคนอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ หรือความสัมพันธ์ที่พอเดินหน้าสานสัมพันธ์ไปแล้ว มันเริ่มรู้สึกว่าการเข้ากันหรือการที่เราสองคนต้องการ มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน พยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้นะ เหมือนตัวคุณเองเนี่ย ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่าย แต่มันก็พยายามจะรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ อยากจะรักษาความสัมพันธ์แบกรับความรู้สึกนั้นไว้หรือเปล่า เออ อืม ดูเหนื่อยแต่วางลงไปไม่ได้นะน้ำนะ ดูเหนื่อยแต่วางลงไปไม่ได้ แต่บางคนรู้ทั้งรู้ว่าว่าว่าความสัมพันธ์เนี่ยเราเลือกเขาไม่ได้ หรือตัวเขาเองเลือกเราไม่ได้ ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ลับๆนี่ พยายามประคับประคอง พยายามจะสานสัมพันธ์ แต่ตอนนี้มันเป็น The Tower เลยนะ คุณเหนื่อยเขาเป็น The Tower เลยอะหรือมันมีเรื่องมันมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันจบกันไปแบบกระทันหันเลย จริงๆการจบกันแบบกระทันหันเนี่ย มันไม่ได้ทึ่งกระทันหันนะตอนนี้หรอกนะ มันอาจจะเป็นการที่คนสองคนน่ะ เอ่อ พัฒนาความสัมพันธ์ แล้วไปกันไม่ได้ ก็เลยเป็นความรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องแบกรับ แบกรับหรือกดดันความสัมพันธ์นั้นมากเกินไป มันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ ที่ทำให้คุณสองคนรู้สึกว่าบางทีมันมีบางอย่างที่เข้ากันไม่ได้ มีบางอย่างที่ไม่เข้าใจกัน มีบางอย่างที่ไม่โอเคต่อกันนั่นน่ะ เป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ อืม อารมณ์นั้นไหมคะ อารมณ์ของความรู้สึกที่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะไรในตัวเขาสักอย่างหนึ่ง บางทีเราไม่ชอบ แต่เราก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย เออ ประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้ หรือบางคนน่ะมีความลับต่อกันนะ ไม่พูดความจริงหรอก ฉันโสดนะ แต่จริงๆไม่ได้โสดก็ได้ ฉันไม่เจ้าชู้นะ แต่ความจริงก็เจ้าชู้ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย อืม เอ่อ ทำไมเลิกกันน่ะ ทำไมเป็น The Tower ทำไมเป็น The Tower แบบนี้คะ ทำไมเป็น The Tower แบบนี้ เออ มันรักกันอยู่หนึ่งถ้วยสองถ้วย ทะเลาะกันค่ะ งอนกันหรือเปล่า บอกรักบอกเลิกหรือเปล่า อาจจะเป็นการมีเรื่องบางเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจถูกต่อกัน แล้วก็งอนกัน แล้วก็มานึกถึงความเป็นจริงว่าในความเป็นจริงเนี้ย ต่อให้เราจะยืนอยู่ ต่อให้เราจะขับเคลื่อนความสัมพันธ์ต่อไป เราก็ไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางอยู่ดีค่ะ เรารักกันเราชอบกันเรารู้สึกดีต่อกันเราต้องการกันและกันแต่เรา ไม่อาจพัฒนาไปกันได้เหตุของการพัฒนาไม่ได้คืออะไร เหตุของการพัฒนาไม่ได้ใครบางคนติดทะเบียนสมรสอยู่ใครบางคนมีตัวเลือกเยอะใครบางคนในที่นี้ขายฝันค่ะ เหตุของความเป็นจริง เหตุของความเป็นจริงคืออีกคนหนึ่งไม่โสดหรือต่างคนต่างไม่โสดจ๊ะ ต่างคนต่างไม่โสดไหมเป็นความรักที่เป็นความลับไหมรู้กันอยู่สองคนแล้วเป็นวงแคบๆอืม แรกๆ passion มาเต็มอะแรกๆใหม่ๆอะโอ้โหแบบ อยากไปกับคนนี้อยากอยากดิวกับคนนี้เราคงเข้ากันได้ดีเราคงมีความสุขแต่จริงๆแล้วไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ได้มีความแรกๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรขี้ใหม่หมาหอมใช่ปะ passion มาเต็มมาอ่าความต้องการฉันอยากได้ฉันอยากพัฒนาฉันอยากไปด้วยอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนี่คือการเลิกกัน แล้วก็ดูแล้วเนี่ยพอคุยคุยกันไปคบคบกันไปเรารู้สึกว่าคนคนนี้มีความคิดที่แตกต่างจากเรามากเลยนะ มันรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างระหว่างความคิดหรือแตกต่างระหว่างความต้องการบางคนเอาแต่ใจมากๆเลย พยายามคีปลุกอยู่หรือเปล่าจ๊ะ พยายามตอนแรกๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์พยายามสร้างความรู้สึกว่าฉันเป็นคนดีฉันยอมได้ฉันเป็นผู้ให้ฉันโอเค แต่พอเวลา คบกันไปจริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่คีปลุก โอเคไหมคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาค่ะ คนมีเสน่ห์คนเจ้าชู้คนมีความลับคนมีรักเยอะหรือเปล่าไพ่สลับได้ในการอ่านอ่ะ สองคนรักเก่า How are you ค่ะเลิกกันไปแล้วแล้วเขาเป็นยังไง ไปดูกัน เลิกกันไปแล้วแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงเขาสบายดีไหม เขาคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยังเขาไปสานสัมพันธ์กับใครแล้วหรือเปล่า อ่ะมาดูกัน เลิกกันไปแล้วชีวิตเขาเป็นไงคะ เจ็ดถ้วยแม่เจ้าเลิกกันไปแล้วชีวิตเขาเป็นยังไง ไปดูชีวิตเขาก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันซิว่า เขายังคิดถึงคุณอยู่บ้างไหม ชีวิตเขาเหรอเขามีความฝันมากมาย เขามีแต่ภาพลวงตาคนนี้ต้องการคนโรแมนติกต้องการคนเติมเต็มเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนมีหน้าที่การงานดี เป็นคนมีความยุติธรรมอะไรที่ไม่ยุติธรรมสำหรับเขาบางคนเป็นทหารตำรวจราชการอัยการ หรือทำงานราชการได้เป็นครูผู้ใหญ่บ้านได้ <laughs> อ่ะ ชีวิตเขาเป็นไงอ่ะ ชีวิตเขาค่อนข้างจะแบบ เขาต้องการความรักที่โรแมนติก ต้องการความรักที่ ต้องการคนที่มาเติมเต็มเขาค่ะ อืม เขาต้องการความรักที่มีความสุข ต้องการคนเข้าอกเข้าใจ คนที่เติมเต็ม เขาอาจจะมีความเหนื่อยล้ากับการทำงาน จริงๆเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟนะ ต่อหน้าคุณหรือจริงๆแล้วในด้านของการทำงานนิสัยใจคอของเขาอะถ้าคุณมองเห็นนะคุณอาจจะมองว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบ แบบไม่ไม่งี่เง่าเลย จริงๆแล้วไม่ใช่ เขาก็มีความมีความเป็นตัวของตัวเอง คือคนที่อยากได้ อยากได้คนเอาใจก็ไม่ใช่งี่เง่านะ หรือใครคนหนึ่งที่เขาเป็นคนแบบชอบคนโรแมนติก ชอบคนใส่ใจ เข้าใจปะก็คือเขาก็ไม่ได้งี่เง่าแต่บางทีเรารับไม่ได้หรือบางทีเขาคิดเล็กคิดน้อยแต่เขาไม่พูดออกมา เขาคิดเหมือนอยู่ในความสัมพันธ์ที่พยายามจะจะไม่คิดไม่ไม่ได้อะไร แต่จริงๆแล้วเขาอะไรค่ะ เขาค่อนข้างชอบคนโรแมนติก ชอบคนเอาใจใส่ใจดูแลมากกว่าที่จะไปดูแลคนอื่น บางทีเขาคิดว่าเขาทำงานทำการเขาเหนื่อยเขาล้า เขาอยากหาคนจะถามว่ากินข้าวยังเหนื่อยบ้างหรือเปล่า เอาอกเอาใจเติมเต็มส่วนที่เขาขาดหายน่ะ ประมาณอย่างนี้นะจ๊ะ ชีวิตเขาก็ดีนะ แต่ว่าเขามีความฝันเยอะ เขามีความต้องการความฝัน เขามีภาพลวงตาในความต้องการเกี่ยวกับความรัก ชีวิตเขามีความสุขกับการทำงาน สิ่งที่เขารัก มีเพื่อนฝูง มีสังคมมากมาย เขาอาจจะไปพบปะพูดคุยสังสรรค์ กับคนหมู่มาก เป็น connection กับคนต่างๆ เหมือนชีวิตหรือการงานของเขาเนี่ย connection เขาเยอะ อืม โอเคไหมอ่ะ ไปดูซิว่าเขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม คุณอาจจะดีลกับหมอแพทย์พยาบาลค่ะ คนที่ทำงานอาสาสมัคร คนที่เป็นครูบาอาจารย์ คนที่ชอบให้คำปรึกษาคนอื่น ชี้แนะแนวทาง หรือคนคนนี้ค่อนข้างจะมีความบางครั้ง ดูเหมือน introvert บ้างอยู่ในบางครั้ง เขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงสิ คิดถึงเขาอยากส่งข้อความหา เขารู้สึกเสียใจในบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างเสียใจคืออะไร เขาพยายามตัดนะ เขาอาจจะคิดเสียใจก็ได้ว่าไม่ควรกระโดดเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เลยหรือเปล่า ไม่น่าจะกระโดดเข้ามาหรือไม่น่าจะรักกันเลย มันดูเสียเวลาเหมือนเขาพยายามตัดนะ พยายามตัดใจ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนเลือกผิด หรืออีกนัยยะสำคัญหนึ่งอาจจะเป็นการมองว่า ไม่น่าจะงอน ไม่น่าจะงอน หรือไม่น่าจะตัดสัมพันธ์ไปเลยก็ได้ อาจจะเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะคะ เออ เขาคิดถึงคุณไหมก็คิดถึงนั่นแหละ อืม คิดถึง ทำไมจะไม่คิดถึง เขาอยากกลับมาง้อคุณไหมคะ อยากสิ สองเหรียญเลย อยากกลับ อยากกลับมาง้อ แต่เขาไม่กลับมาและเขาพยายามตัดขาดจากคุณเพราะอะไร เพราะว่าตัวเขาเองเป็นเดอะเพลเลยนะ บางคนเป็นทหารตำรวจราชการ บางคนทำงานดีดี บางคนเป็นต่างชาติ เขารู้สึกว่าอยากกลับมาหาคุณแต่ว่าพอมานึกๆดูแล้ว พอมาลองพิจารณาความสัมพันธ์ดูแล้ว เราก็กลับมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเหมือนกับสถานะในความสัมพันธ์มันไม่ได้มี และเขาไม่อยากจะ มันเหมือนกับ เริ่มรักคุณไปละ แต่มันเหมือนดูดูเหมือนคุณไม่แคร์เขาไหม อารมณ์เหมือนการไม่ถูกเติมเต็มอ่ะ เขาอยากกลับแต่เขาอีโก้สูงด้วย และเขาก็ง้อคนไม่เป็นหรือเปล่าจ๊ะ อืม อ่ะ หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง กี่ครั้งแล้วที่ทะเลาะกัน กี่ครั้งแล้วที่งอนกัน กี่ครั้งแล้วที่เกิดปัญหากัน ยังไม่หมดหรอกค่ะ ยังไม่หมดบุญ โอ้ยังหรอกค่ะ ยังไม่หมดกรรมดีกว่าไหม <laughs> มันไม่น่าจะเป็นบุญแล้วป่ะ มันน่าจะเป็นความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะหมดกรรม ฉันจะเลิกกับคนคนนี้ ฉันจะไปได้สักทีหรือเปล่า ยังไม่หมดค่ะ ยังวนเวียนยังเกิดอาการของคนที่ตัดกันไม่ขาด อืม ควรรอไหม ควรรอไหม คุณอาจจะดีลกับราศีมังกร ราศี กัน ราศีมีน รอได้ รอได้ค่ะ ยังไงก็กลับมาอยู่แล้วแหละ ถึงไม่รอก็กลับ เอางี้ใครใจแข็งกว่าก็ชนะในเกมนี้ละกัน เกมแห่งความรัก เพราะว่าปากกับใจไม่ตรงกันทั้งคู่ปะ ปากแบบไม่อยากได้ไม่ต้องการ มันเป็นคำพูดหรือการแสดงถึงความกดดันเพื่อจะได้มาอีกฝ่ายหนึ่ง กดดันอีกฝ่ายมากๆ อีกฝ่ายจะได้ยอม อีกฝ่ายจะได้หยวนหยวนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เออ รอได้ค่ะ เพราะว่ายังไงเสียก็ไม่ไปไหนหรอก และความสัมพันธ์จะเป็นไง มีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ไหม มีคนเจ้าชู้อยู่ตรงนี้ ทะเลาะกันไป รักกันไป ทะเลาะกันไป เลิกกันไป ทะเลาะกันไป แต่ก็ไปกันไม่ได้ ในความเป็นจริงคุณสองคนมันไปกันไม่ได้ ต่างคนต่างมีครอบครัวไหม หรือต่างคนต่างมีเจ้าของไหม แต่ก็ไม่ทิ้งกัน เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างกรรมต่อกัน ไม่ใช่กรรมของคุณแค่สองคนนะ มันเป็นกรรมของคนที่ ที่ที่มีอีกอีกสองคนน่ะ คุณสองคนสร้างกรรมไก่กลมอีกคนสองคนด้วย หรืออีกหนึ่งคนก็ได้นะจ๊ะ อืม เขามีคนคนอื่นไหมนอกจากคุณ มีสิ ทำไมจะไม่มีล่ะ คุณรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ มี ทำไมจะไม่มี ใช่ เขามีอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะบอกว่าเขาเลิกกับทางนู้นแล้ว เขาไม่ดีลกับทางนู้นแล้วอะไรเงี้ย ตอนเขาบอกเลิกอ่ะ เขาก็บอกคุณ แต่ตอนเขาดีกัน เขาไม่ได้บอกคุณหรือเปล่าจ๊ะ อืม อ่ะ อ่า ขอไพ่แนะนำให้กับความสัมพันธ์นี้หน่อย ไพ่แนะนำบอกว่าตัดใจได้หรือเปล่าว่าคุณใจแข็งพอไหม คุณก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์นี้ไปกลับไปกลับกันกี่หน เดี๋ยวบอกรัก เดี๋ยวบอกเลิก เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวก็ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยังอยู่ในเนี้ย ถ้าคุณใจไม่แข็งพอที่เดินออกไปเนี่ยความสัมพันธ์นะ คุณก็อยู่ในกรงกรรมกงเกวียน คุณก็อยู่ในสถานการณ์เหล่านี้ ซึ่งมันอาจจะมองแล้วไม่มีที่สิ้นสุด มันอาจจะวนไปวนกลับ เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็งอนกัน เดี๋ยวก็เลิกกัน จนฝากกรรมนั้นจะหมดไป จะรู้ได้ไงกรรมนั้นจะหมดไป คุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ คุณจะรู้ได้ เออ มันเหมือนกับว่า พอเรารู้สึกว่า เออ มัน ถึงวันหนึ่งที่เราไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคอีกแล้ว ถึงวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าต่อให้จะยังไงก็ตาม ฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอีกแล้ว นั่นแหละ หมดกรรม ไม่สงสาร ไม่รู้สึก เห็นเขาเป็นธาตุอากาศนะจ๊ะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ